อัปเดตใหม่ อาวุธใหม่ ฉันมั่นใจว่าคุณต้องอยากรู้แน่ว่าซีซั่นที่ 6 จะมีอะไรใหม่ๆ ใน Arena Breakout บ้าง ในซีซั่นนี้ Black Gold จากโคลัมมีอาวุธใหม่ 2 ชิ้น อาวุธชิ้นแรกคือ MP5K SMG ซึ่งใช้ caliber กระสุนขนาด 9x19 เมื่อเทียบกับ MP5 แล้ว MP5K จะไม่มีพานท้ายทำให้มันมีขนาดเล็กและกระทัดรัดกว่า คุณต้องใช้พื้นที่เก็บของแค่ 4 ช่องเท่านั้น ยิ่งไปกว่านั้น อาวุธนี้มาพร้อมกับกริบหน้าที่ทำให้การควบคุมทั้งแนวนอนและแนวตั้งโดดเด่น อัตราการยิง 900 นัด ได้ผสมผสานเข้ากับดรัม 50 นัด ทำให้ MP5K เป็นตัวเลือกชั้นยอดสำหรับการต่อสู้ระยะประชิด แน่นอนว่าอาวุธนี้มีจุดอ่อนที่ชัดเจน ในเรื่องความแม่นยำและระยะหวังผลด้วยเช่นกัน มันแค่ไม่ได้ถูกสร้างมาสำหรับการต่อสู้ในระยะกลางถึงไกล MP5K ไม่สามารถติดตั้งปากกระบอกปืนและเลเซอร์ได้ ซึ่งไม่เหมือน MP5 โดยสรุปแล้วคุณจะได้ใช้ประโยชน์จากอาวุธนี้มากที่สุดในแผนที่ อย่างเช่นสถานีโทรทัศน์ที่มีการปะทะในระยะประชิดอยู่มากมาย อาวุธชิ้นต่อไปก็เป็น SMG เช่นกัน นั่นคือ CPW ซึ่งใช้ caliber กระสุนขนาด 5.7x28 ปืนนี้มาพร้อมกับโบนัสจำนวนหนึ่ง อย่างเช่นความเร็วการเดินเพิ่มขึ้น 25%และการควบคุมการยิงระดับเอวที่ดีขึ้น 36%เมื่อได้รับการปรับแต่งอย่างเต็มที่ การควบคุมแรงถีบแนวนอนและแนวดิ่ง สามารถพุ่งได้ถึง 80 หรือมากกว่านั้น การยศาสตร์สามารถไปได้ถึง 70 และอัตราการยิงของมันก็ไหลลื่นถึง 800 นัดต่อนาที CPW เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับทหารรับจ้างผู้มากฝีมืออย่างแท้จริง แน่นอนว่ามันก็มีข้อบกพร่องบางอย่าง ข้อหนึ่งคืออัตราการยิงที่รวดเร็ว ซึ่งหมายความว่ากระสุนจะหมดไว ยิ่งไปกว่านั้นแมกกาซีนบรรจุกระสุนได้เพียง 30 นัด ดังนั้นคุณจะต้องเติมกระสุนอยู่บ่อยครั้ง เช่นเดียวกับ MP5K คุณจะได้ใช้ประโยชน์จาก CPW มากที่สุด ในสภาพแวดล้อมที่มีการต่อสู้ระยะประชิด อย่างเช่นบังเกอร์คลังแสง หรือสถานีโทรทัศน์ การยศาสตร์ที่ยอดเยี่ยมของมัน ก็ทำให้เหล่า master ผู้เชี่ยวชาญได้แสดงศักยภาพของพวกเขาออกมาเช่นกัน นอกจากอาวุธทั้งสองฝ่ายชิ้นนี้ เรายังมีปืนไรเฟิลจู่โจมอีก 2 ชิ้นกำลังตามมาเช่นกัน ลองใช้ G3 และ SG550 หากคุณมีโคเอิร์นสำรองดูอยู่สิ คุณสามารถซื้อพวกมันได้ในตลาดเร็วๆนี้